สวัสดีครับผมสมะชายนะครับก็เป็นนายหน้าขายที่ดินนะครับเราขายที่ดินนะครับอยู่ที่ตำบลทองเอนนะครับอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีพื้นที่ตรงนี้สี่ไร่เศษๆนิดหนึ่งนะครับพื้นที่สวยมากเลยนะครับจากสายเอเชียนะฮะไปถึงพื้นที่เนี่ยสิบกิโลเมตรนะครับแต่ว่าจากแยกสายเอเชียเข้าไปถึงปากทางตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยไปตาลเดี่ยวไป เส้นทางที่จะไปวัดเส้าสิงห์นะครับ จากนั้นก็เจอสะพานปูนนะก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปตามถนนนะวิ่งคันคลองไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็ขับรถให้ดูนะครับเราก็สตาร์ทจากนี่เลย บริเวณสายเอเชียนะครับที่จะเข้าทองเอนสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับพี่น้องชาวทองเอนหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ซื้อพื้นที่จำนวนสี่ไร่นะครับทำนาก็ได้นะหรือว่าท่านจะปลูกผลไม้ต่างๆนะปลูกอินทผลัมนะปลูกไม้ยืนต้นหรือว่าจะเป็นไม้ผลต่างๆนานาพื้นที่สี่ไร่เศษๆนะครับก็เรียกว่าแหมเหมาะมากๆเลยทีเดียว น้ำท่าสะดวกนะครับมี คลองใหญ่อยู่ห่างคลองใหญ่เนี่ยนะจากนั้นก็จะเป็นคลองซอยคลองซอยคือมันจะมี ลำรางน้ำน่ะผ่านไปเรื่อยยาวตลอดแนวของพื้นที่แล้วก็พื้นที่นี่มีความกว้างประมาณสักหกสิบเมตรน่าจะได้นะ นี่นะครับก็ถึงวัดลุงยางก็เลี้ยวเข้าไปนะครับ อ่าข้ามสะพานปุ๊บเลี้ยวซ้ายนี่เห็นไหม เลี้ยวซ้ายเสร็จ อ่าถนนเนี่ยมันจะบังคับเลี้ยวอยู่แล้ว อ่าตรงเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บนี่เห็นไหมถนนบังคับเลี้ยวแล้วปุ๊บเราก็เลี้ยว เนี่ยเส้นนี้ตรงไปมันจะไปวัดเส้าสิงห์นะครับไปวัดเส้าสิงห์ นี่ก็จะผ่านร้านต่างๆชุมชนนะครับ อ่าไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆอ่าก็จะผ่านหมู่บ้านไปนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ เรียกว่า บ้านจะค่อยๆมีจำนวนน้อยลงน้อยลงนะฮะเส้นทางเส้นนี้คือที่จะไปวัดเส้าสิงห์นะครับอันนี้เราเร่งสปีดให้ดูนะครับเส้นทางที่จะไปวัดเส้าสิงห์ก็เป็นถนนปูน มีไฟฟ้าสว่างไสวนะครับเพราะว่า ทาง หน่วยงานภาครัฐก็ไปติดไฟให้สว่างไสวเห็นไหม อพอเจอสะพานปูนก็เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนลาดยางซึ่งอบจ.มาทำให้เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับนี่แล้วเราก็ เลี้ยวซ้ายนะนี่เลี้ยวซ้ายคันคลองเนี่ยเส้นแดงเนี่ยถนนทางลูกรังเนี่ยนะครับ หน้าฝนไปได้นะเนี่ยผมไปนี่ฟ้ากำลังครึ้มๆเลยเพราะว่ามันเป็นถนนลูกรังรถปิกอัพนี่วิ่งได้สบายมากนะครับ ทำสวนดีมากๆหรือว่า คือสี่ไร่เนี่ยราคามันแค่ ห้าแสนสามนะครับไม่แพงเลยนะครับ เนี่ยตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับเป็นถนนเลาะคันคลองเห็นป่ะสังเกตว่าทางด้านซ้ายมือที่ผมเข้าไปจะเป็นคันคลอง แต่อันนี้อันนี้จะเข้าพื้นที่แล้ว จะเข้าไปที่แปลงนาแล้วสังเกตว่ามันจะมี ลำรางเล็กๆเห็นป่ะ อันเนี้ยมันจะมีน้ำอยู่ เป็นลำรางยาวตลอดแนวไปเลยอ่าตอนนี้ก็เข้าไปในพื้นที่แล้วใกล้ถึงแล้ว อ่าพื้นที่ห่างจากคันคลองเนี่ยน่าจะประมาณสัก สองร้อยเมตรน่าจะได้อยู่ เนี่ยตอนนี้ก็ถึงพื้นที่แปลงแล้วสังเกตจะเห็นป้ายไหมฮะป้ายเห็นแดงๆไกลๆนู่นนะฮะ <laughs> ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยเราก็จะปักป้าย ติดไว้ที่แปลง
ครับตอนนี้นะครับก็ ผมเอง สะมะชายนะฮะสะมะชายก็อยู่ที่บริเวณแปลงนะครับแปลงที่ดินสี่ไร่เศษๆนะครับก็จะขายนะก็ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงอยู่ที่ตำบลทองเอนอำเภออินทร์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงให้ดูพื้นที่โดยรวม รอบๆแปลงของเรานะครับสังเกตไกลๆนู่นจะเห็นถนนเห็นไหม ครับพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็จำนวนสี่ไร่ ยี่สิบเอ็ดงาน ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดงานยี่สิบเอ็ดตารางวา สี่ไร่ยี่สิบเอ็ดตารางวา ขาย ห้าแสนสาม ก็ตกไร่ละแสนกว่าๆนิดหน่อย ถูกมากนะครับเสียดายนะพี่น้องชาวทองเอแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงถ้า มีเงินซื้อไว้นี่เป็นประโยชน์ต่อท่านแน่นอนนะครับให้ลูกให้หลานก็ได้หรือว่าท่านจะ ไป ปลูกพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะก็เหมาะมากๆสี่ไร่พื้นที่สวยมากเลยมีถนนตัดผ่านมีลำรางน้ำนะอุดมสมบูรณ์มากๆติดต่อที่สะมะชายนะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า หก สอง ห้า สอง สาม สี่ หนึ่ง ขาย สี่ไร่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ราคา ห้าแสนสามหมื่น มีโฉนดพร้อมโอนขอบคุณครับ